สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรอฮายูดอกอค่ะ รหัสนักศึกษา 6604016193 ค่ะ วันนี้จะมา ทำประมวล สรุปประมวลบทที่ 1 ค่ะ บทที่ 1 ชื่อเรื่องความสำคัญของสุขภาพค่ะ ความหมายของสุขภาพก็คือจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและก็เงื่อนไขของสังคมค่ะ เมื่อหลายพันปีก่อน สุขภาพก็คือการอยู่รอดและการมีชีวิตที่ยืนยาวค่ะ ยาหรือรักษาโรคจะเป็นความลี้ลับค่ะ ส่วนในยุคกลางก็คือ สุขภาพเป็นเรื่องของโชคลางค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติค่ะ พอในคริสตศักราช 1600 ถึง 1800 ที่ผ่านมาก็คือ มนุษย์เริ่มมีการตระหนักถึงต้นเหตุของโรคภัย แล้วก็การมีชีวิตที่ยืนยาว มีชีวิตที่ อยู่ดีมีสุขค่ะ มนุษย์จึงมี ดังนั้นมนุษย์จะมีสุขภาพที่ดีด้วยหลักปัจจัยหลายอย่าง เช่น อากาศบริสุทธิ์ น้ำบริสุทธิ์ อาหารบริสุทธิ์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ ในช่วงศตวรรษที่ 20 สหรัฐอเมริกาได้ควบคุมอุตสาหกรรมให้ได้มาตรฐานค่ะ ส่งผลให้ปัญหาสุขภาพของประชาชนลดลง คนหันมาใส่ใจเรื่องการโภชนาการ และก็รักษาความสะอาด การดูแลสุขภาพมากขึ้นค่ะ โดยโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดจากมลภาวะที่เกิดในพลเมืองจะลดลงค่ะ ในปีคริสตศักราช 1995 ค่ะคำว่าสุขภาพคือการใส่ใจสุขภาพโดยเน้นที่การออกกำลังกายเป็นหลักค่ะ ดันแอนดัน 2005 กล่าวว่าสุขภาพไม่ใช่สภาพที่คงทนและคงที่ค่ะ แต่สุขภาวะ ค่ะไม่ใช่สภาพที่คงทนและคงที่ค่ะ แต่ก็คือการปรับปรุงและการปรับตัวทางกายภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเขาได้ยกตัวอย่าง ของชายคนหนึ่งที่มีสุขภาวะที่ดีค่ะ แต่วันหนึ่งเขาเกิดประสบอุบัติเหตุ โดนรถจักรยานยนต์ชนจนแบบเลือดไหลอาบทั้งตัวนะคะ ก็ทำให้เขาช็อกและหมดสติ ซึ่ง ทำให้สภาวะที่เกิดขึ้นของชายคนนี้คือเกิด ขึ้นถึงขั้นวิกฤตแล้วก็เฉียดความตายค่ะ จะเห็นได้ว่าสุขภาวะอยู่ในระดับดี คนที่มีสุขภาวะที่อยู่ในระดับดี ก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนที่ มีสุขภาวะที่น่ากังวลได้ในชั่วพริบตาค่ะ ซึ่งจะอยู่กับการปรับตัวทางกายภาพและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ ตามสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ให้ความหมายของสุขภาพหรือสุขภาวะก็คือ ภาวะของมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางกาย ทางจิต ทางสังคม แล้วก็ทางสติปัญญาหรือจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพ ซึ่งทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพเพื่อที่จะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็มีเจตคติ คุณธรรม และค่านิยมที่เหมาะสม รวมถึงการปฏิบัติ ทางด้านสุขภาพจนเป็นกิจนิสัยอันส่งผลให้สังคมโดยรวมมีสุขภาพที่ดีค่ะ มีคุณภาพค่ะ ซึ่งก็คือ แนวทางในการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการนะคะ จะมีไว้ทั้งหมด 10 ประการก็คือข้อที่ 1 ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดค่ะ 2. รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องค่ะ 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายค่ะ 4. กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดค่ะ 5. งดบุหรี่สุราสารเสพติด การพนันและการสัมสอนทางเพศค่ะ 6. สร้างความสัมพันธ์ให้ในครอบครัวให้อบอุ่นค่ะ 7. ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทค่ะ 8. ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอค่ะ 10. มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมค่ะ สุขภาพหรือสุขภาพหมายถึงภาวะที่มีความสุขจากการดูแล ร่างกายและจิตใจค่ะ สุขภาวะตามหลัก สมรรถภาพที่มีองค์ประกอบ 5 ด้านได้แก่ สมรรถภาพทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ และวัฒนธรรมค่ะ การให้การศึกษาด้านสุขภาพเป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญ เป็นหนึ่งใน 8 ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ส่งเสริมด้านสุขภาพให้แก่ผู้เรียน จะมีตั้งแต่ระดับ ปฐมวัย ประถมศึกษา มัธยม แล้วก็ อุดมศึกษาค่ะ เหตุที่ผู้เรียนต้องเรียนรู้ เรื่องสุขภาพและพละศึกษาเรื่องสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ก็คือเนื่องจากสุขภาพเป็นสุขภาวะหรือภาวะของมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายทางกายจิตทางใจ ทางสังคมและสติทั้งและทางปัญญาหรือจิตวิญญาณค่ะ สุขภาพและสุขภาวะเป็นเรื่องสำคัญค่ะ อาจจะเชื่อมโยงกับทุกมิติของชีวิต ซึ่งทุกคนจะต้องเรียนรู้เรื่องสุขภาพค่ะ เพื่อที่จะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีจิตคติ คุณธรรมและค่านิยมที่เหมาะสมค่ะ รวมทั้งมีทักษะปฏิบัติด้านสุขภาพจนเป็นกิจนิสัยอันส่งผลให้สังคมโดยรวมมีคุณภาพค่ะ จากกระทรวงศึกษาธิการ 2553 ค่ะ เป้าหมายของการเรียนรู้ด้านสุขภาพจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขภาพและพลศึกษานะคะ เพื่อการดำรงสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพ และการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคคล ในครอบครัวและชุมชนให้ยั่งยืนค่ะ วิชาสุขศึกษานะคะ ก็คือจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาพฤติกรรมด้านความรู้ เจตคติ คุณธรรม ค่านิยม และการปฏิบัติเกี่ยวกับคุณภาพเกี่ยวกับสุขภาพควบคู่ไปด้วยค่ะ ส่วนพละศึกษานะคะก็คือมุ่งเน้นให้ผู้เรียนใช้กิจกรรมการเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย และการเล่นเกมและกีฬาค่ะ โดยการพัฒนารวมทั้งทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา รวมทั้งสมรรถภาพเพื่อสุขภาพและกีฬาค่ะ สาระที่เป็นกรอบเนื้อหาหรือขอบข่ายของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาก็คือจะประกอบด้วยการเจริญเติบโตและการพัฒนาของมนุษย์และพัฒนาการของมนุษย์ค่ะ ก็คือผู้เรียนจะได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ความสัมพันธ์ ความเชื่อมโยงในการทำงานของระบบต่างๆ ภายในร่างกายค่ะ รวมถึงการวิธีปฏิบัติตนให้เจริญเติบโตและมีพัฒนาการที่สมวัยค่ะ เนื้อหาที่ 2 ก็คือชีวิตและครอบครัวค่ะ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เรื่องคุณค่าของตนเองและครอบครัว การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และความรู้สึกทางเพศค่ะ การสร้างและการรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นค่ะ สุขภาพและทางสุขภาพสุขปฏิบัติทางเพศ และทักษะในการดำเนินชีวิตค่ะ เนื้อหาของเรื่องการเคลื่อนไหวก็คือเป็นการออกกำลังกายค่ะ การเล่นเกม เช่นกีฬาไทยและกีฬาสากลค่ะ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้เรื่องการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ และการเข้าร่วมกิจกรรมทาง กาย และกีฬาประเภททั้งประเภทบุคคลและทีมค่ะ แล้วก็การได้เรียนรู้การปฏิบัติตามกฎกติกา แล้วก็ระเบียบข้อตกลง แล้วก็มี รวมถึงกิจกรรมทางกายและให้นักกีฬามี ความมีน้ำใจในนักกีฬาของนักกีฬาค่ะ แล้วก็เนื้อหาของการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ แล้วก็เป็นสมรรถภาพและการป้องกันโรคค่ะ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เรื่อง วิธีการหลักและวิธีการเลือกบริโภคอาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพค่ะ การสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็ป้องกันโรค ติดต่อ แล้วก็โรคไม่ติดต่อค่ะ เนื้อหาเรื่องความปลอดภัยในชีวิตก็คือจะได้เรียนรู้เรื่องการป้องกันตนเองจากพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ทั้งความเสี่ยงสุขภาพ อุบัติเหตุ ความรุนแรง อันตรายจากการใช้ยาเสพติด และแนวทางในการสร้างเสริมความปลอดภัยในชีวิตค่ะ สรุปก็คือตลอดในหลายศตวรรษที่ผ่านมาก็คือทั้งหน่วยรัฐและก็หน่วยเอกชน ทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศให้ความตระหนักถึงความสำคัญเรื่องสุขภาพค่ะ โดยที่จะให้ผู้เรียนได้รับรู้เรื่องสุขภาพอย่างเต็มที่ตั้งแต่อนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษาค่ะ จากปัญหาของสุขภาพที่ทำให้ก่อจากปัญหาสุขภาพที่ก่อให้เกิดความเจ็บป่วยและการเสียชีวิตนะคะ ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในการ ให้ความรู้ด้านสุขภาพและพลศึกษาค่ะ และให้ความรู้ด้านสุขศึกษาและพลศึกษาค่ะ เกี่ยวกับแนวโน้มของการเจ็บป่วยเรื้อรังและการเสียชีวิตแบบเฉียบพลันและอุบัติเหตุค่ะ ทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการสอนและการปลูกฝังเรื่องสุขภาพที่เน้นเนื้อหาความรู้ทางวิชาการส่งผลให้ปลูกฝังพฤติกรรมทางสุขภาพที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ลดภาวะความเสี่ยงต่อการเกิดโรคและก็ความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นจากความเจ็บป่วยในอนาคตให้กับผู้เรียนค่ะ สำนักเลขาธิการของสภาการศึกษานะคะ ก็ได้ให้ข้อเสนอแนะในเรื่องของด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในสมรรถนะ การศึกษาไทยในเวที โลกในเวทีสากลได้ไว้ว่าก็คือควรกำหนดทิศทางในการวางแผนพัฒนาผู้เรียนให้เพิ่มทักษะ แห่งโลกอนาคตหรือศตวรรษที่ 21 นะคะ ประกอบด้วย 1 ด้านทัศนคติหรือ attitude ค่ะ 2 ก็คือด้านทักษะในการเรียนรู้หรือ skill ค่ะ 3 ด้านความรู้หรือ knowledge ค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถหาความรู้ด้วยตนเอง ดังนั้นการเรียนการสอนในอนาคตควรให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สื่อสารเก่งค่ะ อดทน เรียนรู้ที่จะ จากแหล่งหลากหลายค่ะ แล้วก็เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต โดยการให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง หรือมีบทบาทในการเรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้นค่ะ ก็คือเป็นการเรียนการสอนแบบ active learning ค่ะ หรือการที่ผู้เรียน ได้เรียนรู้แบบลงมือทำจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ดีที่สุดค่ะ คำถาม 2 ข้อที่อาจารย์ให้ตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการเรียนรู้สุขภาพการเรียนรู้สุขศึกษาจากอดีตถึงปัจจุบัน โดยส่วนใหญ่การสอนมุ่งเน้นที่ KPA เป็นหลักเพราะเหตุใดและผลที่ได้เป็นอย่างไร ก็คือ ทักษะ ค่ะมาตอบคำถาม การเรียนรู้สุขภาพการเรียนรู้สุขศึกษาจากอดีตถึงปัจจุบันโดยส่วนใหญ่การสอนมุ่งเน้นที่ KPA เป็นหลักเพราะเหตุใดนะคะแล้วก็ ผลที่ได้เป็นอย่างไรนะคะ ก็คือ K ก็คือ knowledge ความรู้ค่ะ P practice process ทักษะกระบวนการค่ะ A attitude คือเจตคติค่ะ เหตุผลที่ การสอนสุขศึกษาที่ต้องมุ่งเน้นเรื่อง KPA นะคะก็คือ สุขภาพเป็นเรื่องขององค์รวมค่ะก็คือไม่ได้เป็นการให้ความรู้อย่างเดียวค่ะก็คือจะต้อง ให้ ในเรื่องของการปฏิบัติ การลงมือปฏิบัติด้วยค่ะ ก็คือนอกจากที่จะเรียน ในการหาความได้รับความรู้แล้วในเรื่องของ K ใช่ไหมคะก็จะต้องมีการให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงเช่นการ เคลื่อนไหวร่างกายการออกกำลังกายการ เล่นกีฬาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ให้ผู้เรียนได้มีเจตคติที่ดีต่อสุขภาพค่ะก็คือให้ผู้เรียนสามารถดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้เห็นคุณค่าของสุขภาพค่ะ แล้วก็เป็นเป้าหมายในการ ก่อให้เกิดพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ค่ะ เช่น ยกตัวอย่างเรื่องบุหรี่ค่ะบุหรี่เป็น สารอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ การให้ความรู้เรื่องบุหรี่ก็สามารถให้นักเรียนได้รู้ว่า บุหรี่เป็นสิ่งเสพติดประเภทไหนเป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควรปฏิบัตินี้ค่ะซึ่งสอดคล้องกับ K ค่ะ แล้วก็ จะในเรื่องของทักษะก็คือผู้เรียนสามารถ มีทักษะในการปฏิเสธหรือการหลีกเลี่ยง ยกตัวอย่างเช่นแบบมีเพื่อนๆหรือใครคนรอบข้างมีการสูบบุหรี่เงี้ยค่ะก็สามารถปลูกฝังให้เด็กนักเรียน ในเมื่อมีเพื่อนๆหรือ ผู้คนรอบตัวได้เชิญชวนสูบบุหรี่เงี้ยค่ะก็จะทำให้เด็กสามารถ ปฏิเสธแล้วก็หลีกเลี่ยงจากการสูบบุหรี่ได้ค่ะแล้วก็อันนี้สอดคล้องกับ P ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเจตคติก็คือ ผู้เรียนจะได้แบบมี เจตคติว่าการสูบบุหรี่เป็นเรื่องที่ผิดเงี้ยค่ะจะได้เห็นคุณค่าแล้วก็เห็นสุขภาพเป็นเห็นคุณค่าของ ตนเองโดยการที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับสิ่งเสพติดเหล่านี้ค่ะ สอดคล้องกับ A ค่ะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมทักษะชีวิตค่ะ เป็นการส่งเสริมทักษะชีวิตค่ะ ซึ่งในโลกปัจจุบันก็คือเด็กๆและเยาวชนจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่ซับซ้อนนะคะ ทั้งในเรื่องของสื่อออนไลน์ แล้วก็ สื่อออนไลน์ต่างๆ คือสามารถพบเจอได้ง่ายกว่าเดิมได้ง่ายกว่าสมัยก่อน จะทำให้การที่ผู้เรียนได้เรียนรู้เรื่อง ทักษะได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้เรื่องปฏิบัติได้ ก็คือการที่เราได้สอนผู้เรียนนะคะในเรื่อง KPA ก็คือจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้รู้แล้วก็ได้เข้าใจแล้วก็สามารถมีทักษะในการตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ควบคุมตนเองได้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้ในการที่ การเรียนการสอนที่เน้น KPA ก็คือผู้เรียนจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ เช่น เข้าใจในเรื่องระบบต่างๆของร่างกายค่ะ การป้องกันโรค แล้วก็การดูแลสุขภาพจิตต่างๆค่ะ แล้วก็ผู้เรียนสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงค่ะ เช่นการออกกำลังกายที่เหมาะสม การรับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลัก แล้วก็การออกแบบวิถีชีวิตที่ดีค่ะ 3ก็คือเกิดทัศนคติและค่านิยมที่ดีต่อสุขภาพค่ะ เช่นไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็มีความมั่นใจในการดูแลตนเองมากขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องสุขภาพได้ค่ะ แล้วก็4ลดปัญหาสุขภาพที่เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ เช่นการ ตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น แล้วก็โรคติดต่อเรื้อรัง แล้วก็ภาวะอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับ ในการประมวลคลิปบทที่1ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ